สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูปุ๊กศิริรัตน์ วันนี้เราจะพูดถึงตำนานที่หลายๆคนก็ให้ความสนใจ แล้วก็เป็นที่ติดตามของคนที่สนใจในเรื่องเกี่ยวกับความลึกลับตำนานความเป็นมา นั่นก็คือ ตำนานเมืองลับแล ตำนานเมืองลับแลเป็นหนึ่งในเรื่องเล่าที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และมีเสน่ห์ที่ชวนให้คนฟังมีหัวใจคอยตื่นเต้น เมืองลับแลนี้ตั้งอยู่ในจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่คนโบราณเชื่อว่ามันมีอยู่จริง แต่สิ่งนี้จะแฝงเร้นไปด้วยสายหมอกความลึกลับเวทมนต์ และความน่าหลงไหล ชวนให้ผู้คนค้นหา ว่ากันว่าเมืองลับแลคือดินแดนที่ถูกซ่อนเร้นจากสายตาของมนุษย์ทั่วไป มีเพียงผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ และปฏิบัติตามเกณฑ์อันเข้มงวดเท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปในเมืองนี้ได้ เมืองนี้เต็มไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม และสิ่งประดิษฐ์ ที่น่าทึ่งแบบที่เมืองมนุษย์ไม่มี มีคนเล่ากันว่า สิ่งที่เป็นที่อยู่ของชาวเมืองลับแล มีรูปรูปรูปร่างหน้าตาของชาวลับแลเนี่ยสวยงาม แต่มีกฎเหล็กที่จะต้องปฏิบัติตาม อย่างเคร่งครัด นั่นก็คือ มีตำนานเล่าว่า มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อนาค ได้เดินทางเข้าไปในป่าลึกเพื่อตามหาผลไม้แปลกประหลาด ที่มีสรรพคุณวิเศษ ในการเดินทางครั้งนี้ เขาได้พลัดหลงเข้าไปในเมืองลับแลโดยบังเอิญ นาคพบว่าตัวเองอยู่ท่ามกลางหมู่บ้าน ที่มีเรือนที่สร้างจากไม้สักที่สวยงาม และชาวบ้านที่นี่ดูเป็นมิตร และมีแววตาลึกลับ แบบ ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนในเมืองมนุษย์ นาคถูกต้อนรับอย่างอบอุ่น และมีหญิงสาวที่หน้าตางดงาม คนหนึ่งชื่อว่าริน มาคอยดูแล และให้การต้อนรับ นาครู้สึกประหลาดใจและหลงไหลในความงดงามของริน แต่แม้จะมีความสุขเพียงใด เขาก็ต้องระวังเพราะเมืองนี้มีกฎข้อหนึ่งที่ห้ามละเมิดเด็ดขาด นั่นก็คือห้ามพูดโกหก นาคใช้ชีวิตอยู่ในเมืองลับแลอย่างมีความสุข และได้เรียนรู้ว่าเมื่อตกกลางคืน เมืองทั้งเมืองจะสว่างไสวไปด้วยดวงดาวที่ดูเหมือนจะอยู่ใกล้แค่เอื้อม วันเวลาก็ได้ผ่านไป นาคก็รู้สึกเริ่มผูกพันกริน และผูกพันกับชาวเมืองลับแลแห่งนี้ แต่ว่าแล้ววันหนึ่งอ่ะ นาคก็เผลอพูดโกหกเล็กน้อยโดยไม่ได้ตั้งใจ ทันใดนั้นเอง เมืองลับแลที่เคยอยู่อย่างอบอุ่น กลายเป็นหมอกควันหนาทึบ ที่ปกคลุมไปด้วย อ๋อ แบบความมืดมนนะคะ นาคก็ถูกพลัดพรากจากเมือง ด้วยแรงลมที่มองไม่เห็น เขาพยายามจะดิ้นรน เพื่อจะกลับไปเมืองลับแล แต่ก็ไม่สำเร็จ เมื่อตื่นขึ้นมาอีกครั้ง นาคก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ที่ขอบป่า ชายแดน ชายป่า ที่เคยเดินเข้าไปเมื่อตอนที่เข้าไปหาผลไม้นั่นเอง เรื่องนี้จบเลยด้วยความเศร้า ก็คือนาคไม่สามารถกลับไปยังเมืองลับแลได้อีก แต่เขาก็เก็บเรื่องราวและความทรงจำของชาวเมืองลับแล ที่ช่างงดงามนั้นไว้ในใจเสมอ ตำนานเมืองลับแลจึงเป็นเครื่องเตือนใจ ระลึกถึงความจริงใจ และความบริสุทธิ์ใจที่ควรมีในใจของมนุษย์ทุกคน เมื่อเมืองลับแลจะเป็นเพียงแค่ตำนานเล่าขาน แต่ก็แฝงไปด้วยบทเรียนที่มีค่า และชวนให้เราทุกคนตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ฟัง คุณมีความกล้าและมีความจริงใจพอที่จะค้นหาเมืองลับแลหรือจะไปเยือนเมืองลับแลนี้ไหมคะ แน่ได้ฟังแล้วทุกคน เมืองลับแล ตำนานที่เล่าขานกันมาก็เป็นแบบนี้นี่เองนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องครูปุ๊กศิริรัตน์ สุดท้ายนี้เรามีสิ่งดีๆอยากจะแนะนำทุกคนเป็น อีบุ๊กไอเดียอาชีพทำเงิน ที่มีรวบรวมอาชีพไว้กว่า สี่สิบ อาชีพที่จะทำให้คุณสามารถทำงานและสร้างงานสร้างเงินในอนาคตที่โลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วได้ ราคา อีบุ๊กเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าหากคุณสนใจรับ อีบุ๊กนี้ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือสแกน คิว อาร์ Code ทัก ไลน์ แอด หรือข้อความใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับการสั่งซื้อ อีบุ๊ก ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องครูปุ๊กศิริรัตน์ ครูปุ๊กศิริรัตน์ไอเดียอาชีพทำเงิน สิบ ล้านสร้างได้ด้วยตัวคุณเองแค่รู้วิธีการ สวัสดีค่ะ